สวัสดีครับสวัสดีเสาร์วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ขอขอบคุณนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องควายดำๆแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดปิดไปทางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับควายแม่ลูกกับปิด ไปทางจังหวัดอุดรครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจัดส่งให้วันเสาร์นะครับเนาะ วันนี้ กล้วยราคาดีเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้หากล้วยยากครับ ทางหายฉิบไปประมาณ สองสาม มื้อครับพี่น้องหากล้วยบ่ทันครับ มื้อนี้ห้อยก้อยว่าได้ของขาวๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปถามว่ากล้วยตัวนี้เป็นลูกสาวพอใด แม่ผสมไปแม่สูงเท่าไหร่นะครับเนาะเป็นกล้วยขาวนะครับพี่น้องเป็นกล้วยเผือกนะครับตัวนี้ครับกล้วยนั่นครับเอาห้อยก้อยก็จัดทางงามกันห้อยก้อยห้อง ก็สิไปแนะนำตัวของห้อยก้อยนะครับเนาะ นี่นะครับ เอาเข้าไปถามมึงรอบมึงรอบตัวชัดต้นครับพี่น้องนี่ครับ ของสวยๆงามๆครับมันห้อยก้อยเด็กของขาวจูนพูนนะครับมาฝากพี่ฝากน้องครับโอ้ลูกผมมีกะเลยพี่น้องลูกงามนะครับตัวนี้ครับ ลูกผมมีกะเลยพี่น้องป้าเบิ่งลูกเลยพี่น้อง ลูกนี่ที่เด็ดเลยครับเป็นกล้วยดอนกล้วยเผือกเนาะห้อยก้อยเนาะ โอ้มึงแม่กับอ่างดีเลยครับแม่อ่างไงเลยครับแม่นี่ว้าเบิ่งครับ ลูกขาวดีครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยังมาเนาะครับห้อยก้อยมาครับ
ได้ของขาวค่ะมื้อนี้แม่ลูกค่ะ
ได้แม่ลูกแล้วครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ที่เด็ดเลยครับของขาวๆนะครับเนาะ แม่ส่วนสูงลำในเนาะห้อยก้อยนี่ครับ
สูงร้อยสามสิบสี่ค่ะ
แม่สูงร้อยสามสิบสี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้เป็นลูกสาวพอใดครับห้อยก้อยนี่
ลูกสาวเป็นลูกสาวเจ้าไข่มุกค่ะ
ลูกสาวเจ้าไข่มุกขาวนะครับเนาะแม่ผสมไปห้อยก้อยนี่
ผสมแล้วค่ะ
แม่ผสมกับตัวใดครับ
ผสมกับเจ้าหงขาวค่ะ
ได้จักมือแล้วครับนี่
เจ้ามือค่ะ
ซื้อสองไปรุ่นสามเนาะห้อยก้อยเนาะ ซื้อสองไปรุ่นสาวแล้วครับเด้อเอกสารครบบ่ห้อยก้อยนี่
ครบค่ะเอกสาร
เอกสารก็ครบเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับเจ้าไข่มุกขาวนะครับลูกสาวเจ้าไข่มุกขาวแม่ผสมเจ้าหงขาวไว้นะครับเนาะของบิ๊กไอฟาร์มนะครับพี่น้องนี่ครับอ๋อลูกไหมครับพี่น้อง ลูกอายุจักเดือนห้อยก้อยนี่ ลูกอายุสี่เดือนนะครับนี่ครับแหมสุดจัดปลัดบอกเลยพี่น้องป้าลูกนี่ งามเด้อพี่น้องมึงครับ ลูกมันขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยเนาะห้อยก้อยเนาะเอาไปฉีดยาบำรุงฉีดทั้งดีๆผมว่ากล้วยตัวนี้โอ้ บ่มีกะบ่มีหยังเลยครับพี่น้อง กะกับบ่มีครับนี่ครับ เเหลี่ยมตัวลูกก็ชัดครับพี่น้องเล็บดีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ลูกเจ้าไข่มุกขาวเนาะห้อยก้อยเนาะแม่กับผสมกับเจ้าหงขาวไว้นะครับเนาะนี่ครับ ส่วนสูงอยู่ร้อยอะไรก็ห้อยก้อย ร้อยสามสิบสี่นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ขาวดีแม่อ่างไงลึกเด้อครับ มันนี่ห้อยก้อยว่าหากล้วยดำกล้วยยังยากนะครับเนาะได้เด็กกล้วยขาวมาฝากพี่ฝากน้องครับเบิ่งไข่ลูกครับเอาหางลูกตัวดีเด้อพี่น้องเบิ่งหางครับ แผ่นหลังไงเงาหางไงดีครับเบิ่งแม่แม่หางงามครับ แข้งขาเหยียดตรงนี้นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ดีใจน้ำกับผู้เกษตรกรที่ซื้อควายไปเลี้ยงนะครับเนาะตอนนี้ควายราคา ขึ้นแล้วครับพี่น้องก็ต้องตกใจนะครับว่าควายสิลงนะครับเนาะผมก็หาบ่ได้แล้วครับควายดำครับวันนี้ได้ควายดอนมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปถามหอยก้อยนะครับว่าควายตัวนี้เปิดไปราคาได้เนาะหอยก้อยมันนี้ครับ หอยก้อยเปิดไปหลายหลายมันได้เนาะครับควายนี่ครับ
เปิดไปหกหมื่นสองพันค่ะต่อรองหน่อยค่ะ
เปิดไปหกหมื่นสอง
จ้า
ต่อรองไหนนะครับเนาะ
จ้า
นะครับเปิดไปหกหมื่นสองพันบาทต่อรองไหนเด้อพี่น้องเด้อ ของงามๆครับหอยก้อยมาฝากพี่ฝากน้องแน่นอนครับวันนี้ครับ เป็นกล้วยขาวเป็นกล้วยเผือกครับ ใบหลอดเอกสารครบเนาะหอยก้อยเนาะ กล้วยนิสัยดีเนาะหอยก้อยกินยาดีเนาะกล้วยตัวนี้เนาะ ครับ มีกาตาอยู่ดังเด้อพี่น้องแม่กัโอ้โอ้กระหนาวเผางี้นะครับแม่ครับครับ เล็บมุ่นเป็นเล่นบาทด้วยครับแม่ครับครับเผางี้ครับขาวดีครับเอาถอยข้างจังหน่อยหอยก้อยเฮา นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิเบอร์เห็นว่าเจ้าหงขาวเป็นแบบไหนนะครับนี่ครับเจ้าหงขาวใบหลอดครบแล้วพี่น้องนี่ครับของบิ๊กไอฟาร์มนะครับเนาะ นี่ครับ ผสมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องนี่ครับ ผสมได้เก้ามือครับพี่น้องนี่ครับลูกสาวคุณครับใบลูกสาวของพี่นะครับเด้อ เจ้าไข่มุกขาวนี่ครับใบแบบนี้ครับเจ้าไข่มุกขาวเดี๋ยวเบิ่งเลี่ยมตัวเจ้าไข่มุกขาวแบบไหนครับพี่น้องจะถามหานะครับเนาะ นี่ครับเจ้าไข่มุกขาวพี่น้องเป็นตัวแบบนี้นะครับ ใบหลอดครบด้วยครับนี่ครับ นี่แหละครับใบหลอดครบด้วยพี่น้องเด้อผู้ที่สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้อง ของงามๆครับพี่น้องเป็นลูกสาวเจ้าไข่มุกขาวครับ แม่ลูกซื้อสองเอาไปรุ่นสามเนาะหอยก้อยเนาะ ซื้อสองเอาไปรุ่นสามครับเอา ถึงว่าพี่ห้องหอยก้อยจุมั่งกวงกันหอยก้อยห้อง ก็จะจบคลิปแล้วครับพี่น้อง มึงของงามๆครับ ป๊าดเอาถอยข้างหลังยังน้อยหน่อยเขายืนงามๆให้มึงกันนะก่อนที่จบคลิปห้อง นี่นะครับ งามๆพี่น้อง ลูกสาวนะครับซื้อสองบรุ่นสามครับพี่น้อง ของขาวๆครับผมขอมาฝากพี่ฝากน้องครับวันนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ